น้องๆ บอกรถไฟฟ้าหลบไปก่อน พี่คือซูซูกิจิ้มหมี เอ้ยไม่ใช่ Suzuki Jimny นะครับ คันนี้เป็นรถทรงกล่องไซส์เล็ก แต่ราคาไม่เล็กนะ1.7 ล้าน แล้วรถคันนี้เข้ามาติดตั้งกล้องอะไรไปดูกัน และที่เห็นอยู่นี่คือกล้อง DDPAI Z60 Pro ที่กล้องหน้าใช้เซ็นเซอร์ Sony ให้หน้าจอขนาด 3 นิ้ว มีระบบ eMMC 32 กิก ป้องกัน memory เสีย และที่สำคัญรถคันนี้ติดตั้งไม่ใช้ช่องจุดบุหรี่ด้วยนะ และอีกหนึ่งสาเหตุที่มันหาร้านติดตั้งยากคือ มันเป็นประตูท้ายเปิดข้าง ซึ่งเปิดออกมาแล้วเนี่ยมันเดินสายยากมากสำหรับช่างที่ไม่ชำนาญ ยกเว้นร้านเรา กว่าจะเดินสายได้ก็เล่นไป 4 ชั่วโมง พูดเล่นนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งง่ายๆเลยนะครับสำหรับตัว Suzuki Jimny กล้องหลังเป็น Full HD Sensor Sony เหมือนกันนะสำหรับตัว DDPAI Z60 Pro นะครับ ท่านใดที่ใช้ Suzuki Jimny อยู่ไม่ต้องลังเลเลย ร้านเรามีผลงานติดให้ดูแล้ว ทักมาเลยนะ